อยากจะได้ base ที่มันแบบว่าดูแบบ glow นิดนึงนะคะ แต่ว่าคือถ้าเราจะไปใช้ cushion แบบเขามันก็จะไม่เหมาะกับอากาศบ้านเราอย่างแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ base แบบอย่างนี้นะคะ ที่มีแบบว่า shimmer อยู่ข้างใน มีหลายยี่ห้อนะคะ ที่ทำ เป็นแบบว่า primer แบบนี้ออกมานะคะ เวลาที่แบบรีบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตัว cushion ก็จะดีที่สุดนะคะ อันนี้จะใช้เป็นของ EsteeLauder นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ที่ชอบ ใช้เป็น Collection Lasting Perfection นะคะ คอนซีลเลอร์ใต้ตา ใช้แป้งแบบนี้นะคะ มันจะได้ ไม่ดูหนาเกินไป แล้วก็ใช้เป็นแป้งแบบว่าที่มันโปร่งแสง ตรงข้างหน้าตรงนี้เราจะไม่เช็ดนะคะ เนื่องจาก เราต้องการให้มันยังดูแบบว่า โกโก้อยู่ เป็น Loreal ตัวนี้นะคะ มันจะมีหัวแบบนี้ ถ้าเวลาแบบเหลือห้านาทีอย่างเงี้ยก็ไม่ควรจะข้ามมาสคาร่าคิ้วไปนะคะ ถ้าแบบสิบนาทีก็พอได้อยู่ ถ้ายังพอมีเวลาก็ให้ปัดแบบผ่านๆนิดนึงนะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาแบบเหลือห้านาทีอย่างนี้ก็ ข้ามไปเลย เพราะว่าเวลาที่มันเลอะแล้วมันจะ ซวยกว่านะคะ แล้วมันก็เช็ดไม่ค่อยออกด้วย ตาก็ อยากได้ที่มันออกเป็นสีแบบน้ำตาล น้ำตาลออกแดงๆ น้ำตาลอ่อนได้หมดเลยนะคะ อันนี้จะใช้เป็น bronzer นะคะ ให้ตามันแค่ไม่ได้ดูบวมมากก็พอนะคะ นี่นะคะ ลงมาข้างล่างด้วยนิดหน่อย ตัดขนตาเสร็จแล้วก็ปัดเลย Kiss Me นะคะ อันนี้เป็นอันที่มีหัวสีชมพูด้วย เขียนอายไลเนอร์เวลารีบหรือว่าบางทีมันก็จะยากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ปัดมาสคาร่าไปเลยมันก็จะง่ายกว่า แล้วก็ตามันก็จะดูมีอะไรมากขึ้น ขนตาล่างด้วยนิดหน่อยก็พอนะ ใครที่มีเป็นอายแชโดว์วิงวิงหรือว่า เป็นไฮไลท์นะคะ หรือถ้าไม่มีดินสอที่เป็นวิงวิงก็ให้ใช้เป็นไฮไลท์ก็ได้นะคะ ไฮไลท์ ที่เราใช้กับที่หน้าเนี่ยนะคะ ตัวไฮไลท์อย่างนี้มันก็จะทำให้หน้าเรามันดูแบบ ตื่นแล้วก็ดู fresh ขึ้น ตามันก็จะดูแบบ ตื่นมาขึ้น ดูแบบ เป็น tint นะคะ แบบอย่างนี้หรือว่าแบบอย่างนี้ ก็มันก็จะเร็วแล้วก็แบบเกลี่ยแบบเร็วไปง่ายนะคะ แต่ว่าข้อเสียมันคือคนที่ลงคอนซีลเลอร์ตรงแถวๆนี้นะคะ เวลาที่เราเกลี่ยออกมันก็อาจจะทำให้คอนซีลเลอร์หลุดได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใครที่ปกปิดอะไรตรงแถวๆนี้ก็ให้ใช้เป็นแบบฝุ่นแทนก็จะเร็วกว่านะคะ แบบฝุ่นอันนี้เป็นปัดแก้มของ Benefit อันนี้น่ารักมากเลย หอมด้วยประเด็น หอมอะจริงๆ แล้วก็ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ นี่นี่ สีจะออกเป็นสีชมพูพีชพีชนะคะ ปัดไปยังได้กลิ่นหอมเลยอะ ปัดเสร็จแล้วนะคะ รวดเร็ว ปากก็จะใช้เป็นสีแบบอย่างทาเป็นสีนี้ข้างนอกก่อนนะคะ หรือว่าจะทาเป็นสีนี้เลยก็ได้ มันก็จะเป็น ลิปที่สีคล้ายๆสีปากเรานะคะ แต่ว่ามันจะทำให้ปากเราดูแบบดูปากเราสีดูดีขึ้นนะคะ ก็อยากจะได้ความเข้มให้มันเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ใช้เป็น เสร็จแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้า บ๊ายบาย